เขานี่สิประมาณ ร้อยป้ายนะทุกคน เขานี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ มาหน้านะ อ่ามาหน้าบ่แม็กมื้อนี้มาซอยเพิ่นเกี่ยวข้าว เพราะว่าหน้าเฮามันแล้วเลย แต่ก็อยู่ว่างๆทุกคน ก็เลยมาซอยทีมงานเฮามื้อนี้ หน้าบ่แม็กก็ ใกล้สิแล้วแล้วแหละมื้อนี้น่าสิแล้วเนาะแม็กเนาะ
อืมแล้วแล้วมัน
เออน่าสิแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ วังได้นี่เฮาไปเกี่ยวแหละแต่ว่า ตอนนี้ก็คือพักผ่อนพอดีเที่ยงเลยทุกคน เดี๋ยวก็มาพากันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เขาปีที่แล้วนี่ได้ไล่ไปได้ไหม
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อืม
ปีนี้ได้สิเอาไล่ไปได้ปีนี้
โอ้ไม่ได้ไปเลยนะปี
เออโอ้ยสามคนหนึ่งเงินเอาจาก
มึงร้อยเช้าร้อยสิบนี่นะ
เออร้อยเช้า เออพอแล้ว ถือว่าไล่แล้วสำนะ โอ้เฮ็ดเฮ็ดยังกินมาเนี่ย
ไก่ ลาบไก่กินมันนี่
เออ โหหลับไก่
อืม
อ๋อไก่ก็อ้วนคักเนาะ
อืมวันนี้แหละ
มันเลย
มันนะ
แต่งตัวแต่งบ่คือเขา นุ่งจงเจอขี้หาดเลย
เนาะอย่าพาน อย่าพานเด้เนาะเฮ็ดเดี๋ยวเบิดแล้วนึง
จำอยู่ใน
โอ้มันนี่บ่แม็ก สิเฮ็ดลาบให้กิน
อืม ลาบกินมัน
โอ้ไก่อ้วนคักเลยเนาะบ่แม่นไก่ไม่ขายนะ
จ้ะยันแมนอยู่
เอาเลย ว่าเด้อ
บ่มันไม่ได้
เออโอ้บ่แม่นไม่ขายอันนี้ มาอ้วนคักเลยเนาะ
ไข่ได้
ขายบ่
เออ
โอ้
ไม่ไข่ได้
โอ้สมพ่อจังมัน เบิ่งได้บ่แม่นเห็นโหงูโผล่มาได้ มันห้ำล้อได้
เอ็ดทำร้อยเจ็ดไม่ได้
เออเห็นห้ำล้อใส่กล่องจะไปแห้งนะ
อืม
ฮะ
ตายแล้วผู้อันผู้หับส้มเจ้
เบิ่งเอาเนาะอาบชมเถอะ
เออ พี่เลือนะฮะ
ข้าวกับเมฆ
เอาพักกันเม
มากินกับหลับไก่
โทษโทษโทษ โอ้คักเลยแล้ว มาแต่ทางเลย
พัฒนา
เออไปอัน วันแห่บ่ ได้บ่ปานนะ
ไม่ได้
โอ้โหย
เดี๋ยวจะโต อืม
อืมที่จะนั่ง
เด้ในน้องนี่ น้องมาแม็กนี่
โอ้ย หอยคันนะ
เออไปตึกมองว่าแม่นเขา
ท่านมาเชื่อนี่
เออ
โอ้ยเก่งแห้งหูจัก โอ้หำเอ้ย
เอาไปได้อะไรบ่นี่ฮะ
ไม่ได้นะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
ไข่อันนี้ได้ไหม
ขึ้นมาเบิ่งดูไข่มันเอามานะ
บ่เพิ่งผัดเฮ็ด
ไข่นี้บ่ไข่
เพิ่งผัดเฮ็ดรอแท้มันนี่
เอามานะคูกอะ
เอ้ยแต่ว่า
เห็ดดอก
ว้าไข่น่ะพอดีเนาะ
เอามานะวะ คูกเอามานะ
พี่เหลอ
ไข่มัน
หอน
ปาดโธ่
ไก่แม่ไก่
โอ้ยไก่แม่ไข่บ่แม่เก็ดเปียกแล้วมันนี่
คาอยู่เบาไก่กินได้มัน
โอ้ปาดโธ่ได้กินของแซ่บ
โอ้ไก่ไม่ไข่ก็ยังคาเขากิน
ไก่แม่ไข่ก็ยังขาโพดเด้อลิ
อือ
โอ้
ก็ได้บ่แม่
ไม่ใช่เลยเสื้อไข่มันน่ะ
นี่นี่
โอ้ ปา โอ้ยไก่แม่ไข่ทุกคน บ่แม่เก็ดเบียกแล้วมันนี่อ๋อตัว อันนี้มืออื่นกับไข่จักมันไข่ทั้งอื่นแล้วบ่จักแม่ง
ไข่มีหรือไข่มันอยู่ที่
เออ ไข่นั่นได้ โอ้ อ๋อแต่เสียดายนะทุกคน
ปงเปิดไม่ได้อยู่ดอก
เพราะว่าไก่เพิ่นลายนะบ่ฮู้ว่าตัวได้ไข่ เข้าไปสังเกตเบิ่ง
เอออยู่ไกลไม่ไกลไกลไม่ไกล
เออ
โอ้มาเลย
อ๋อโธ่เฮ็ดตีดุได้มันนี่
โอ
ห้ามน้ำห้ามใน
้ อ่ะ
โอ้โหได้เวียก เห็นหน้าเห็นหน้าคนบ่เคยหาบนั่นนั่นแหละ โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้อันนี้อันอันไข่มันนะบ่แม่งอันนี้ฮะ
เออมีแม่นได้นะเน่งมันได้
โอ้ อย่ามาพ่งไข่มันนะ โอ้โห
ตั้งประชาติเราดี
เออ แน่เหมือนกับพ่งไข่
หูกับว่าภูมิไข่
แล้วเรื่องมันจะมี น่าก็ยังไม่จ่ายคือดิ
เนาะป้าเขากิน
ฮอดดอก
หกโมงถึงเมื่อคืนดิ
โอ้มังคง
มีฮอดอันอกโมง เองก็เห็นอยู่ดี
เอ้ย
โอ้สุกแล้วเนาะ
จะได้มาฆ่าเลยสิ เข้าเลยเนาะ
อืม
เกี่ยวช่าง
โอ้ชื่อกินกันเด้อ ปั้นเขานั่นปั้นจะโชคแก้ก้อนนั่นหนอกไม่ได้กินกับลาบไก่แล้ว
อืม
แม่ดิ
ลาบหมูละ
มือได้สะปัน
จะอำเพิ่นละ
เออตาม
กินก็ลองแทงว่ามันนี่นะ
ผู้ใหญ่เพิ่นนี่บ่
เออถามผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
มันไปเทงมันเน้นมาแต่เช้านี่ มึงบ้าไปเทงดู
เอาเราเงินมัน
มันชื่อเช้า
เออถามนี่ต้องถามผู้ใหญ่เพิ่นเอ้า
ฮะ
มือได้ก็ปันนะ
มกพอละหักนี่เนาะ
บ่ผู้ใหญ่
ฮะ
มกพอ
มือได้ปันข้าวนะ
มือมือไปเลย
เออมือมือ
อืม
สอบนี่ก็พอดีแล้วเนาะ
อืม
ไม่บนนี้แบบ เดี๋ยวพี่ ไปเลย ไปหน้าเลย แก้ไปชมพู
เนื้อสมบูรณ์ บอกว่าบ่แซ่บเด้อ
เอาแม็กพาน้อยเปล่า
มีเชฟ
มีแซ่บบ่มังหุงนี่ได้
เออ
สมแม่นบ่
ทาน
อืม
เออสีสมๆมัง
จะ
มันเอา
หุงเลย
เลิกหาละมันเป็นละ
ชม
เออ
พันนะ
นะ
ขาเต็ม เต็มไม่คัดมา
<laughs>
เต็ง เห็นเขากินเบอร์เขาเชฟ
เออแต่มังหุงนี่บ่แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืมแต่ว่าไม่เชฟ
ออกสมๆเนาะ เออพ่อหักชาติและคนแซ่บ <laughs>
ตำโต้ยละแซ่บเนาะ
อืมอันนี้ตำถั่วนะ
กินแล้วบ่อันแกงเฮ็ดมันนะ
อยู่จ้ะ
แกงเฮ็ดมันจะเหมาะโบบอยู่เด้อค่ะ
เออ
กินบ่แล้วกินแล้วบ่มีแซ่บบ่
มาสมบูรณ์นะว่าบ่แซ่บมักซ่องเทื่ออะไรได้
เออ
เออ
แซ่บมันก็แกงมันก็เฮ็ดมันแล้วเนาะ
เออเออมันก็สุดแซ่บนะฮันเลยเฮ็ดมัน
เออ
กินหมูลูก
คิดแซ่บด้วยเฮ็ดมันแล้ว
อืม
กินเถอะว่ามีแซ่บ
โอ้หอมเลยเด้นี่
เออ
ไปขอโง่
มักถั่วนี่ก็มักถั่วในในไห่เลยเนาะมักถั่วเนาะ
เออมะโถปี
เออ
มะโถปีได้นี่แม่นได้มะโถปู
พักปีเลอร์นะ
ธรรมชาติ พักกับเม็ก
ไอ้พักกับแม่
กินกับตำโถ
โอ้มาอีกแล้ว
มาเด้เยอะเถอะ
อืม
กินแล้วเด้
กินละ
ฮะ
เอา ทาพี่ทาพี่เลอะเนาะ
มีกินบ่เอ้ามาแล้ว
เออ
กินแล้วได้แต่เช มีกินบ่ครับบอน
เบิ้งชิมมึงตำโดไม่เชฟก็
มาแล้วไม่กินโทก่อนนะแต่
ชิมเหมือนดูสมบูรณ์
มีแซ่บตำโถกะ
อืม
แซ่บอยู่กับว่ามีแซ่บเนาะ
เออก็
กินแล้วมา ห้างอ่ะจ๋างอ่ะ
อิ่มแล้วเชื่อแล้วอิ่มแล้ว
กินไหมลงมา
มามามาลงมา
อิ่มแล้วเนาะ
นอนนี่กันละ
อีตาเข็นมาก
เล็กเล็กอ้อมาแรงกันเนาะตามเถอะ
เป็นไงสมบูรณ์
ไปซื้อเลยแน่นอน
ไม่เชฟ
โกย บ่แซ่บหังลิ้นยาวคาซอกนี่
อ่าแล้วมาจริงๆ อ่ะเมื่อแรกถูก
เออ
ทำงั้นเลยละ
โอ้น้องควายจะครับเนาะ
ทำกันละ จ่ายเหมือนกันนะ งั้นมามาละมาละ
อืม
อ๋อถูกน้ำมาป่ะ
เอาอย่าว่าลาบลาบในปิ่งก่อน
บ่ หัว
เออขวาเอา
แจบใบโคอันนั้นน่ะปั้นมาก็
อืม
มาทำนี้เดี๋ยวว่าไม่เชฟ
อันมันก็มกมันมันเชื่อ
ถามชายรูปนั่งอันนี้เราแกชื่อ แล้วก็เจ้ามันเฮ็ดอะไรนะมันเฮ็ด
จนทำย้อนพร้อม
อืม
เจ้ามันเฮ็ดแล้วก็ แล้วก็เฮ็ดนั่นนี่ได้
กันบ่ก่อน
โอ้ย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  อย่ามาเฮ็ดนะ
จะได้ได้ก่อนบัดนี้
โอ้
เออขัวก่อน
อืม โค
แล้วก็ไปยังเอาไปลาบ
โคแล้วก็ลาบ
ขัวแล้วก็ลาบเอา โอ้ลายสูตรได้เนี่ยเอา
อืม
เดี๋ยวเบิ่งบ่แม็กเฮ็ดให้กินมื้อนี้ ทั้งขัวทั้งลาบ
อืม
เหมือนตัวเดียวนี่มีต้มบ่มีอีก
ต้ม
เออมีต้มอีกอ่ะ ไก่ไก่แม่ไก่แม่ไข่ ตัวใหญ่นะทุกคนไก่นี่ อ้วนๆ อ่ะนี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะ อ่ะนั่นแหละทุกคน วันนี้ก็มากับวิ่งยังนะเพราะว่า อยู่หน้าเฮานี่ เรียบร้อยหมดเลย ก็คืออยู่ว่างๆช่วงนี้ คือเฮาก็บ่ได้ขึ้นภูนะ ถือว่าพักผ่อน อ่าวันสองวันเดี๋ยวเฮาก็เดินทางขึ้นไปอีก เพราะว่าช่วงนี้ บางคนเขาก็ยังบ่ทันแล้ว แล้วก็ อ่าแบบว่าแบ่งกันในแต่ละเฮือนไปซอย ส่วนเมียบ่าวไก่นี่ไปซอยอยู่ อีกเจ้าหนึ่ง นั่นแหละแบบว่าแย่งๆกันไปนะ แบบว่า อยู่แถวบ้านนี่ถ้าเกิดว่า ไผที่ว่าเฮ็ดแล้วที่หลังหมู่ก็เพิ่นก็สิไปซอย หรือว่าบางคน ที่ว่าเขาบ่ทันสุก ก็ไปซอยคนอื่นก่อนพออันนั้นแล้วก็เขาก็ไปซอยกลับถือว่า อันนั้นซอยเอาแห้งนั่นแหละทุกคน โอ้นี่ก็ กล้องไม้ ไม้อัน ไม้หลังคา ไม้หลังคาเฮือน แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเลย บ่ค่อยมีเลยทุกคน ส่วนหลายเขาใส่สังกะสีเนาะเดี๋ยวนี้ แต่พ่อเพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นก็เก็บไว้ในนะ แต่ว่าบางเจ้าเขาก็ยังใส่อยู่ อ่ามีเฮือนเก่าๆเฮือนโบราณนะทุกคน ใส่แป้นนั่นนี่เย็นๆ คือเฮือนมุงมัน มุงแป้นนี่มุงแป้นมุงใหม่นี่เวลาขึ้นไปข้างในนะ เย็นนะรู้สึกว่าแบบว่าช่วง ช่วงแดดช่วงอิหยังก็ พอขึ้นไปก็พออยู่บ่คือหลังคาแบบ หลังคาสังกะสีสังกะสีนี่ร้อน มื้อนี้ก็บ่มีหยังทุกคนถ่ายทุกคนได้รับชมกัน อยู่ว่างๆนะมัน ก็บ่ว่างแล้วมาเกี่ยวข้าวซอยบ่แม็ก นี่ก็ เหลืออยู่ประมาณนั้น ไร่สองไร่นี่นะ ประมาณนั้นแหละแล้วก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เที่ยงให้เที่ยงหน้า พอสมบูรณ์เห็นยังกินนะ
หนังลิ้น
บ่สมบูรณ์คนขาด บั่นห้วยเดือเออเอาก้อย <laughs> เออ
เออนั่นเหรอ
เรื่องมาซื้อกันของจ้องกันแหละบ่าวสมบูรณ์คนขานบั่นห้วยเดือ อ่าเถอะ โอ้ได้อัน บ่าวสมบูรณ์นั้นอันนี้พักเสร็จเติมหนึ่งและล้างพักล้างย่างอีกแล้วก็
คานนี่ค่ะ
อืม
เก๋
<laughs>
เก๋ลูกเดียว
ข้านนะเลยคนก็ กู ตายตาย บ่เอามาแค้นเห็นแล้วเลยนี่ฮะ ทั้งต่อในยันพี่ใหม่ๆบ่
เออ
โว้ย บ่สมบูรณ์ยันพี่ใหม่ๆ ห้างต่อมาแค้นทางขึ้นนะ
เชื่อแต่ใกล้เลย
โดนเพลง
เอาเลย
เด็กว่ามันเห็นได้
เออ อันนี้ว่าแต่อยู่ผู้ใด
แต่ดูมะนาวมันแต่ใกล้เห็นยังเห็น
อืมใบมะนาวกัน คือปลูกมันใบมะกรูดใช่เนาะก็มะกรูด
แต่มันไปเรื่อยๆมีชื่อมา
อืมว่าสิซื้อมาให้อยู่
ว่าชื่อปุ๊นี่
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
มันชื่อปุ๊ไรเนาะบุญเจอกันนี่เนาะ
โอ้มังมีก็เป็นเลย
ห้าชา
เริ่มเป็นละ
ไก่
มีอยู่
เด้งได้ว่าอย่าเปิดคลิปอื่น
สองสามหมาก บ่สมบูรณ์ เอาใส่เห็ดไปเลือกหอยนี่ฮะ
โอ้ยก็มันอยู่แค่เฉยๆคำละนั่นน่ะ
เออคันได้แค้นใส่ซอยค่ำแหละคือหมากมันติดบ่
เออ
โว้ว อ๋อ ดู เป็นอะไร สุกเลย
สุกแล้วบัดนี้เอาไปลาบบัด
โอ้ลาบเลยบัดนี้เนาะ
อืมลาบเลยบัด
อื ม คักเลยมันคักเนาะ
อืมมันมันนะ
โอ้บ่มันนะไก่ไม่ไข่
อืม
โอ้ ไป มันเป็นลาบได้บัดนี้เออบ่ได้กินดอกมื้อนี้เบิ่งละ
อืม
เฮ็ดมินๆนี่ได้ มันคักเลย
เป็นแต่เชฟได้
บ่ใครเป็นคนเอาใจนะฮะ
ฮะ เด้
บ่สัมผัสแน่ ลาบบ่ เอออันนี้คือ
น่ะไปเก็บเดี๋ยวพุ่นบ่ได้บ่มันได้เสียคำ
โอ้ อันนี้ได้ใส่ใส่ข้อค้ำนี่ได้
เออ เออ
อ๋อถูกเออแล้วหมากมันติด
เอาหม้อนี่ไปทางเจ้าไผ่แน่
โอ้แน่นอนแน่นอนเนาะ
ไปเอาให้ตีนโพ่นมันน่ะ
อ่ะโอ้โห
ไปคุดเอา
อืม
ทุกคนเลิก
เอา
ครับ
ออกมาเนาะ
บอลนั้นมีตามตีนโพ่นว่ะ
เอออันนี้ได้ทำซื่อๆได้ทุกคนคนอันนี้คนบ้าคนบ้าได้คนบ้า
เอา
<laughs> คนบ้าทำหยอกๆซื่อๆได้ทุกคน เออเพื่อจะได้กินเนาะ พันละหน้าอยู่หันนะ เฮ็ดเพื่อนี่พันละหน้าอยู่
อืม
เออ ใส่เพื่อไหนนี่ เครื่องใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บุง นี่ชื่ออะไร
พริก
อืม
ข้าวคั่วเด้
เด้ เขาโคกัน
เออ อืม
มันลีโน่
อืมโอ้หลับไก่เอา โอ้ฝีมือบ่แม็ก
อืม
โชว์ฝีมือเลยมื้อนี้
เออ
อืม แล้วก็มีมักถั่วพร้อมทุกคนกินกับลาบไก่ คักเลยแหละมื้อนี้
อืมสมพ่อยังไม่กินโต้น้ำเต็งรอบจองเนาะ
อืม
อยากกินลับไก่เด้
โอ้ผักกะ
เออ
มีผักกะเม็ด
แล้วกับมิก
แล้วก็ถั่ว
มีมีมักทั่ว
โอ้ เอากินกับลาบไก่นะคักเลยแหละทุกคน
เจ็บ โอ้
นี่ แม่บ่แม็ก ยังสาวอยู่เนาะ ยังสาวยังงามอยู่ เออ
โอ้ อันนี้ก็ชากเลย
โอ้ย
กินแล้ว
เอ้า ว้าแม่นบอกก็ชากเลยนี่
คนดู
อ๋อถูกมันก็เลยจึงใส่น้ำมันนี่
อืม
ไอ้นี่มันก็มา นั่นแหละเชฟ
ดูนะ
มันมือรสชาติแล้วมันเชฟเลย
อืม
มันจอยไม่แซ่บเลย
แซ่บบ่สมบูรณ์
แซ่บ
อืมเดี๋ยวบ่แซ่บ
แซ่บ
มาเลยทุกคนกินข้าวนำกัน
ที่เลยถ้วยถ้วยถ้วยแบบสองมือ
อืมกินข้าวรอบเที่ยงนะนี่
ถ้วยหนีนี่ได้แบบนี้ทุกคน
เนาะอ่ะทุก
ได้
หลายคู่หลายคนนะมันกินนำกันหกเจ็ดคน
แต่
เห็นหยองเด้อล่ะ
ฮะ
มันมาดื้อมา
เป็นอะไร เฮ็ดเองแซ่บอยู่แล้ว
แบบ โอ้มันก็เหมือนกันนะ
ควายกี้เป็นยอหาง
อืม
ย่อตัวเองเลย
อืมมาสมมุตินะจ๊ะ บ่
หึ
แนวเลย
แซ่บป่ะ
เออจะว่าบ่แซ่บมันเฮ็ดคำบักใหญ่หนึง เว้ย
ไม่ช่วยละไม่ใช่ละ
อืม อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วกันนี่แหละทุกคน เดี๋ยวพามาเบิ่งข้าวบ่แม็กโอ้หลายนะ ข้าวนี่สิประมาณ ร้อยป้ายนะทุกคน ข้าวนี่ อ่ะบัดนี้ก็ พุ่นแหละพากันลงไปเกี่ยวอีกนะเพราะว่า ถือว่า รอบสุดท้าย เดี๋ยวบ่กี่ไห้เองสองไห้ประมาณนั้นแหละแล้วก็เรียบร้อยเลย พอดีเขาลงไปก่อนแล้วนะ
เอาเธอเดี๋ยวนี่ลืมละ
นั่นไรยังเหลือจังไห้
นั่งจอง
ยังสองไห้โอ้สิแล้วเลยนะหนึ่ง สองไว้อันนั้นเหลือกระเพื่องเดียว สามอ่ะ โอ้ไหวได้เนาะ
โอ้ไหวได้
อ๋อบ่ธรรมดาเลยบ่เห็นหากะมามื้อนี้มื้อแรกนะ
<laughs>
ปะ
มากับมามื้อนี้
<laughs> โอ้ต่างบ่ได้เป็นตาเอา
ไหวจะได้
เฮ้ยได้บ่ อ่ะโอเคทุกคน นี่การเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพากันเดินทางกลับบัดนี้ ถือว่า เขาในไล่เติบทุกคน นี่ก็เขาบาแม็กนะเขาบาแม็กก็ ถือว่าประมาณร้อยป้ายนะทุกคนร้อยป้ายนี่เลือกกินเลย เพราะว่าคนในเฮือนบาแม็กนี่มีสี่ห้าคนสี่คน ประมาณนั้น โอ้ต้นย่างต้นนี้นะใหญ่นะ อยู่ในนาบาแม็ก นี่เหรอแล้วบ่น่าจะนะ
ยัง
ยังอยู่
น้อยรอบน้อย
โอเค ไปต่อเป็นได้กำลังขั้นใหม่ขั้นมือเนี่ย
เขา ยกนั้นยกนี้จะไว้ซ้ำเดี๋ยวยกนั้นยกนี้มัน
ไปไป
ประมาณ
เออ
แต่ทุ่มอยู่ก็น้อง
เป็นลายบ่
แต่นุ่มจะแข็งกินนี่
นั่น
แต่นุ่มจะแข็งงุ้มอยู่ แล้วหรือเปล่า
เลย
หอนดิ
เรียบร้อย
เอาน้ำก่อน
อืม เบิ่งที่จะมีปลานะ
เห็นปลาบอลใหญ่ฉัน
โอ้นี่มีเขาปลูกเมื่อหอมหากระสอบ
เฮ้ยอย่าอย่า
เออ รถก็รถเทาแล้วเนาะรถเทาคือคน โอ๊บ ในทางขึ้น ขึ้นก็ตามหวยไปนะทุกคน หน้านี่อยู่ไกลอยู่นะประมาณ สี่กิโลห้ากิโลนะ ห่างจากบ้านนะ
มันมีเรื่องบอกว่า ทำให้มาหอดเหรอ
บอกได้บอก
เออเขาให้ทาดู
ตอนนี้เราก็เรา จับปืนเชื่อเลยสามลง ฮอด วันนี้แล้วมันเฮ็ดเล็งหมุน ชัดจะไว้อยู่นี่ เดี๋ยวจะได้จามลงแล้วแต่ เอ้าให้มันใส่ใจคือยังเนาะ เฮ็ดลงมาพักมึงเล็ง เล็งคงอ่าชัดจะไรมันก็ มันก็เป็นเรื่องเชื่อได้ว่ามันไว้ครับ
แค่แค่นอนลงนอนเขา
เขาได้ของแท้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ผมจะเต็งอะไรไม่ได้ของแท้
แม่นล่ะ
เออลืมลง
มีแววเข้าลงครับ
อีจ้า
มาบาดนี้
โอ้กำลังจริง
บ่ได้รถชนยานไหน ครับบรรยากาศ ตอนอยากค่ำ เล็กน้อยแถวบ้านนี่ก็หลายๆนะ อ่ะทุกคนนี่ก็มาฮอดเฮือนแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ จังได๋ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน